ปัญหาช่างเย็บผ้าเวลารีดตะเข็บขึ้นเงา ลองใช้กระดาษแข็งตัวช่วยกันไม่ให้ตะเข็บขึ้นเงานะคะ วิธีใช้ทำแบบนี้เลยแบบในรูปภาพประกอบเลยนะคะ ในคลิปวิดีโอประกอบเลย มุดตะเข็บเข้ากระดาษตรงที่เราตัดเป็นช่องโหว่นะคะ จัดแจงให้เรียบร้อย กระดาษแผ่นด้านล่างจะกันนะกันตะเข็บ เวลาเรารีดเปิดไฟร้อนๆ เวลารีดเรียบเสร็จแล้วเรียบร้อยด้านนอกอาจจะไม่เป็นสันแนวตะเข็บนะคะ ปกติแล้วถ้าเราไม่ใช้ตัวกรองหรืออะไรเงี้ย ตะเข็บด้านนอกจะเป็นรอยนะ รีดดึงไปเรื่อยๆนะทำกระดาษแบบนี้ทำใช้ทำครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆเลยค่ะ กระดาษแข็งนะคะ กระดาษแข็งธรรมดาของเราปกติทั่วไปนี่แหละค่ะ ประดิษฐ์เอาไว้ใช้งานใช้ได้ยาวๆ วิธีทำ
กว้างประมาณห้านิ้ว กว้างห้านิ้ว อันนี้กะพอประมาณนะคะ ยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วนะคะความกว้างความยาวของหน้าเตารีดเราที่เราจะใช้ อันนี้ตัวเลขไม่ใช่ตัวเลขบังคับนะคะ ตัดออกค่ะ ตรงมุม ตัดให้สวยนะคะ แต่งมุมให้สวยให้โค้ง เวลาเราไปรีดจะได้ไม่ต้องติด แต่งให้สวยเลยค่ะ แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่ง จากมุมนะมุมบนมุมล่างวัดเข้ามาหนึ่งนิ้วนะคะประมาณหนึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วครึ่งได้หมด อันนี้ไม่ใช่ตัวเลขตีเส้นฉากนะคะแบบนี้ จากเส้นกลางวัดออกข้างละสามเซนนะคะข้างละสามเซนนี่ค่ะสามเซน ตีเส้น ประมาณนี้ นี่ค่ะ จากเส้นกลางวัดขึ้นมาครึ่งเซน นะคะหัวท้าย ให้เป็นมุมแบบนี้นะคะ แล้วตัดแยกให้เป็นช่องว่างตรงนี้ นะคะประมาณ หนึ่งมิลนี่ค่ะ ตัดเลยค่ะ
ตัดตรงกลางให้ขาดออกจากกันให้เป็นช่องโหว่เปิดออกจากกันเพื่อเราจะได้สอดตะเข็บผ้าเวลาเรารีด
กระดาษแข็งจะตัดยากนิดนึงใช้กรีดก็ได้นะคะนี่ค่ะตัดออกไป หลังจากนั้นเราจะนำไปรีดนะคะใช้กระดาษที่เราตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะใช้ตะเข็บผ้ามุดเข้าไปแบบนี้นะคะเห็นไหมนี่ค่ะ จับตรงชายตะเข็บมุดเข้าไปนะ จับตะเข็บเรียบร้อย จะพอดีตรงที่เราตัดนะตรงที่เราตัดแล้วรีดเลยนะเปิดไฟรีดเลย ดึงนะค่อยๆดึงดึงรีดทีละช่วง ตะเข็บด้านนอกไม่เป็นเงานะไม่ขึ้นเงาป้องกันไม่ให้ตะเข็บผ้าที่เราต่อตะเข็บขึ้นเงาลองดูนะคะ แบบนี้ทำแบบนี้นะคะวิธีเข้า จับมุดเข้าไป